สวัสดีค่ะเพื่อนสมาชิกคลิปนี้นะคะ กระชายสินค้าออกใหม่เมื่อตอนบ่ายโมงนี้เองนะคะ เบลโชคดีมากที่ได้สินค้าเลยนะคะ ก็ออกปุ๊บจองปั๊บของเข้า เข้าคลังเอ่อรถคลังเข้าสาขาอ้อมใหญ่พอดีนะคะ กระชายนะคะ รูปกระปุกจะเป็นอย่างนี้ อ่ะเบลจะมาบอกว่ามีอะไรบ้าง บอกราคาก่อนราคาเต็มอยู่ที่ สามร้อย บาทนะคะ รหัสสินค้า สี่หนึ่งศูนย์สามแปด นะคะ มี หกสิบ แคปซูล หกสิบ แคปซูล ราคาสมาชิก สองร้อยยี่สิบห้า บาท พี วี ครึ่งหนึ่งนะคะ พี วี ไม่เต็มนะ สองร้อยยี่สิบห้า พี วี หนึ่งร้อยสิบสองจุดห้าศูนย์ นะคะ หนึ่งร้อยสิบสาม อ่ะ เลขกลมๆแล้วกันนะคะ รับประทานครั้งละ สอง แคปซูล วันละ สอง ครั้งหลังอาหารนะคะ เช้าเย็นก็คือ หนึ่งวัน สี่ แคปซูล สี่ แคปซูล เลข สิบวัน สี่สิบ แคปซูล สี่ ประมาณ สิบสอง วันนะคะ ต่อหนึ่งกระปุก ทานบำรุง บำรุงร่างกายนะคะ ในหนึ่งแคปซูลมีกระชายผง อ่ะ ในหนึ่งแคปซูลมีกระชายผง สองร้อยห้าสิบ มิลลิกรัม อ่ะ มก มิลลิกรัมถูกแล้วนะคะ มีเบต้า-กลูแคนจากยีสต์นะคะ ยี่สิบสามจุดห้าสาม มิลลิกรัม มีซิงค์ มีวิตามินซี สิบห้า มิลลิกรัมถ้าเกิดว่าทานกระชายสดอะค่ะ คั้นน้ำก็จะใส่ น้ำผึ้งใช่ไหมคะ แล้วก็ มะนาวเพื่อเพิ่มวิตามินซีนะคะ วิตามินซีตัวนี้จะช่วยในการดูดซึมนะคะ เพราะฉะนั้นอของเราอะไม่ได้คั้นสดทานแบบแคปซูล เราก็มีวิตามินซีให้ด้วยนะคะ วิตามินซีช่วยในการดูดซึมเข้าร่างกายได้ดีนะคะ มีซิงค์ เบต้า-กลูแคนเนี่ยเป็นตัวที่ช่วยให้นะคะ เสริมภูมิคุ้มกันของร่างกายด้วยนะคะ มาพูดถึงสรรพคุณของกระชายสมุนไพรไทยนะคะ สมุนไพรใกล้ตัวที่เราใส่ ที่เราใส่ขนมจีนนี่เองนะคะ แต่ตอนนี้เราต้องทานเป็นยาแล้วนะคะ ทานเป็นยาช่วยเรื่องหวัดนะ สรรพคุณของกระชายเยอะมากค่ะ ช่วยบำรุงร่างกาย อายุวัฒนะ บำรุงธาตุในร่างกายนะคะ แก้ลมวิงเวียนแน่นหน้าอก บำรุงหัวใจ บำรุงกระดูก นะคะ กระดูกบาง กระดูกเปราะช่วยปรับฮอร์โมนร่างกายนะคะ บำรุงสมอง ปรับสมดุลเลือดนะคะ ช่วยแก้เลือดเป็นพิษ ช่วยแก้โรคในปากในคอ ปากเปื่อย ปากแห้ง ปากเป็นแผล บำรุงตับ ไทรอยด์เป็นพิษ ช่วยไส้เลื่อน เยอะช่วยเยอะมากนะคะ ตอนนี้ก็คือช่วยบำรุงร่างกายเกี่ยวกับโรคหวัดโควิด ไม่ได้รักษาให้หายด้วยกระชายนะคะ แต่บำรุงร่างกายนะคะ สินค้าของเราตัวนี้ออกใหม่ ออกใหม่วันนี้วันที่เท่าไหร่ วันที่หกนะคะ กรกฎาคมออกใหม่ สินค้าอาจจะต้องออกใบจอง ใบจองล่วงหน้าก็คือออกบิลค้างไว้นะคะ แล้วก็สินค้ามานะคะ เจ้าหน้าที่อาจจะใส่ถุงไว้ให้เราก่อนคนที่จองนะคะ คนที่ไม่ได้จองก็อาจจะได้ของช้า เบลแนะนำว่าให้จองไว้ดีกว่านะคะ พี วี ไม่เต็ม พี วี ครึ่งหนึ่งนะคะ แต่เราไม่ต้องเสียเวลาคั้นน้ำกระชายนะคะ มีวิตามินซีของมะนาวก็คือวิตามินซีในนี้ก็มีอยู่แล้วนะคะ ช่วยในการดูดซึม นะตอนนี้เบลมีอยู่สิบกว่ากระปุกเพื่อนสมาชิกในกลุ่มนะคะ คนที่จองไม่ทันหรืออยากได้สินค้านะคะ ทักเบลได้ สลับสินค้ากับเบลไปก่อน เอาไปทานก่อนเพื่อบำรุงร่างกายนะคะ ตอนนี้ชักช้าไม่ได้แล้ว ส่วนฟ้าทะลายโจรตอนนี้ขาดมากๆนะคะ เบลจองไปเยอะเหมือนกัน ห้าสิบ กว่ากล่องนะ ตัวใหม่นะคะ ที่คุณหมอออกตัวใหม่มาเนี่ย เพราะว่ามีประสิทธิภาพกว่าตัวเดิม หก เท่า ซึ่งไม่ต้องทานเยอะ นะคะ คุณหมอจะบอกสูตรวิธีทานถ้าติดโควิดแล้วหรือป่วยแล้วทานอย่างไรให้ ให้เหมาะกับปริมาณที่ร่างกายคนป่วยต้องการต่อวัน หรือทานอย่างไรเพื่อบำรุงร่างกายที่ยังไม่ได้ป่วยนะคะ คลิปนี้มาให้ดู เดี๋ยวเบลกินกระปุกนึงเบลแกะเลยดีกว่า ว่าข้างในเป็นอย่างไรนะคะ อุ๊บ เบลจะกินกระปุกนึงเพิ่งได้ของมาวันนี้แล้วก็ เพิ่งเปิดตัวสินค้าวันนี้เองนะคะ โชคดีมากเบลได้เร็วมากอ่ะเป็นกระชายผงแบบนี้ แคปซูลไม่ใหญ่นะ แคปซูลไม่ใหญ่นะคะทานง่ายทานเช้าหลังอาหารสองแคปซูลเย็นหลังอาหารสองแคปซูลนะคะแคปซูลไม่ใหญ่ในแคปซูลนี้นะคะมีกระชายผง มีซิงค์มีวิตามินซีนะคะมีเบต้ากลูแคน เราไม่ต้องเราอาจจะไม่มีเวลาหรืออาจจะหาซื้อกระชายสดไม่ได้นะคะมาคั้นน้ำใส่น้ำผึ้งใส่มะนาวนะคะเราก็ทานแบบนี้เอาก็ได้ นะคะราคาไม่แพงด้วยสองร้อยยี่สิบห้าบาทในสมาชิกนะคะคนที่ไม่เป็นสมาชิกก็สอบถามเลยว่าทำยังไงจะได้ราคาสมาชิกนะคะ ทานเพื่อบำรุงร่างกายนะคะบำรุงร่างกาย ห่างไกลห่างไกลโรคอย่างน้อยให้ห่างที่สุดเท่าที่จะห่างได้นะคะเราไม่มีเวลาคั้นน้ำกระชายและเราทานเป็นแคปซูลเลยนะคะทานไม่ยากเม็ดไม่ใหญ่เท่าไหร่นะคะคนที่ไม่ชอบทานยาเม็ดเม็ดไม่ใหญ่เท่าไหร่นะจะเล็กกว่า เล็กกว่า ฟ้าทะลายโจรที่เบลทานอีกนะคะอันนี้แคปซูลไม่ใหญ่นะคะทานง่ายทานสะดวกนะคะ อืมมีกลิ่นกระชายออกเลย อันนี้เดี๋ยวเบลทาน เบลแกะเลยกระปุกหนึ่งนะคะ เพิ่งได้มาวันนี้ ค่ะ คลิปนี้นะคะก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ เพราะว่าได้สินค้ามาใหม่อยากให้เพื่อนสมาชิกรู้รู้ว่าสินค้านี้มีอะไรบ้างราคาเท่าไหร่ได้ชัดเจนนะคะ คนที่ยังไม่เป็นสมาชิกหรือลูกค้าที่สนใจนะคะ แล้วยังไม่ได้เป็นสมาชิกหรือว่าไม่รู้จะซื้อที่ไหนหรือว่าสอบถามเพิ่มเติมนะคะ ที่เบลก็ได้ที่เบอร์โทรหรือแอดไลน์มาที่เบอร์นี้ค่ะ ศูนย์ เก้า เก้า สอง แปด สาม สอง สอง เจ็ด หนึ่ง เบลนะคะ ศูนย์ เก้า เก้า สอง แปด สาม สอง สอง เจ็ด หนึ่ง เบอร์นี้ได้ทั้งโทรและไลน์นะคะ เบลขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้ก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ